สวัสดีพวกเราเ r ืนเวฟนะคะเข้ามารอบิลกินกันอย่างอุ่นหนาฝาคลังนะคะจริงๆแล้วเพลงตัวโดนเนี่ยเริ่มมีคนทยอยขอแล้วว่าแต่ว่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเพื่ออยากให้บิลกินเป็นคนแนะนำเพลงเพลงนี้ด้วยตัวของบิลกินเองเลยนะคะเดี๋ยววันนี้ถือว่าเราจะเจอกันผ่านหน้าจอส่งตรงมาจากอังกฤษกันเลยนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะตอนนี้ใครก็ตามทีที่เจอกันแล้วดีมากค่ะกดสัญญาแล้วก็กดหัวใจมาเยอะๆเดี๋ยวบิลกินเข้ามาแป๊บหนึ่งเอากดแบบว่าระดมกดเลยนะคะ ถือว่าเป็นการแบบกดไลค์ร yeah. right ัวๆกดไลค์ร yeah, ัวๆอ่าเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะคะว่าบิวกินเข้ามาถึงหลายอย่างโอเคดูซิดูซิมาเดี๋ยวให้ทีมงานเข้ามาดูกับพี่อ้อยก่อนโอเคยังไม่เข้ามาเดี๋ยวเราบิวกินแป๊บเดียวได้ฟังกันแล้วนะคะว่าตัวโดนมันเพราะขนาดไหนพี่อ้อยยังได้ดู MV ็มวแล้วเลย MV หล่อมากเธอเป็นสายลับเธอเป็นสายลับที่เอาหัวใจเข้าไปเล่นค่ะ แล้วที่สุดแล้วการเป็นส่รับของเขาก็ทําให้เขาเจ็บปวดนี่เดี๋ยวมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะสำหรับการเป็นตัวโดนทั้งหลายเนาะใครที่รู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงของเรามันเป็นเพลงของชีวิตเราเตรียมตัวนะคะเดี๋ยวตอนตอนท้ายให้บิวกินเป็นคนชวนเองว่าคนที่เคยเป็นตัวโดนทั้งหลายเราต้องมาแชร์ประสบการณ์กันและเดี๋ยวดูซิว่าจะได้รางวัลเป็นอะไรนะนะคะดูซิเข้ามาหรือยังเข้ามาหรือยังตอนนี้อังกฤษน่าจะอยู่ที่ประมาณบ่ายโมงมนะั้ง บิวกินตรงจากอังกฤษอังกฤษสกูนะสกูนะโอเคเรากำลังมาแล้วฮัลโหลสสวัพี่อ้อยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พิวกินสวัสดีครับ,บ,ส,รบสัญญาชัดเจนนะชัดเจนครับพี่อ้อยได้ครับพี่อ้อยดาวไม่ผิดใช่ไหมครับตอนนี้อังกฤษน่าจะประมาณบา่บา,ยบายโมงป่ะบ่ายบ่ายโมงสิบสี่ครับบ่ายโมงสิบสี่นะคะเนาะ ต้องถามก่อนเลยเพราะพวกเรากรีนเวฟเล่นเพลงวิลกินโดยตลอดเพราะเป็นน้องๆขอเพลงแล้วก็ด้วยความคิดถึงเป็นยังไงบ้างที่อังกฤษตอนนี้ไปทําอะไรยังไงอยู่บ้างครับตอนนี้ก็มามาเรียนครับพี่อ้อย<จ>ตอนนี้ก็กําลังหนาวเลยครับเนาพี่เห็นเรียนด้วยไปเดินแบบกับครูลูกกอล์ฟด้วยนะมีบ้างมีบ้างครับมีบ้างมีบ้างแต่ขนาดว่าไปเรียนด้วยก็ยังเอาเพลงใหม่มาแนะนําตัวกันนะคะเป็นยังไงมายังไงถึงกลายมาเป็นตัวโดนได้ ก็จริงๆเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ตอนนั้นเริ่มจากความรู้สึกที่อยากกลับมาทำงานกับกับพี่อะตอมอะ mm hmm. พี่อะตอมชนะก,กนาะก็เลยก็เลยนัดนัดเจอกันนัดเจอกันแล้วก็ลองนัดคุยกันเลยงเงี้ยครับแล้วก็นั่งนั่ง explore เดียกันว่าเออเราอยากจะทำเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนพอดีผมผมผมก็เลยเหมือนกับว่าแชร์ประสบการณ์ให้เขาฟังว่าว่าหมายถึงว่า มันมีความรู sí. ้ส mm. like like um, ึกอะไรที way, ่ที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเลยจะเล่ามันออกมาอะไรเงี้ยแล้วเหมือนก็ว่าก็ก็เลยก็เลยเหมือนกับว่าพี่ตอมเขาก็ไปจับไปจับไอตัวประเด็นของการแบบเหมือนว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นดูสิ่งที่เล่ามาอาจจะดูเป็นความน้อยใจมันจะดูเป็นความอ่ารู้สึกเสียใจใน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 แบบที่ในแบบที่เรารู้สึกว่าทําไมเราถึงเป็นคนที่โดนอยู่ตลอดอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าเขาก็เลยแช์ คำว่าตัวโดนขึ้นมาก็เลยก็เลยได้มาเป็นคอนเทนต์นี้ครับค่ะซึ่งีจริงแล้วอะตอมชนะการเคยทํางานกับเราตั้งแต่ตอนที่เป็นเพลงแปลรักฉันด้วยใจเธออะคะ่ะตอนนั้นเป็นเพลงประกอบซีรีส์ใช่ครับตอนนั้นเพลงแปลไม่ออกเป็นเพลงประกอบแปลกฉันด้วยใจเธอครับใช่ทำไมถึงได้คิดถึงคําว่าตัวโดนอหะบิวกินบิวกินบอกว่าเป็นคนแชร์ประสบการณ์ตรงนี้เองแปลว่าที่ชีวิตที่ผ่านมาโดนบ่อยเหรอคะก็มีมีบ้างมีบ้างพี่อ้อยผมว่า,ผมว,าผมว่าทุกคนเลยเนี่ยเราก็จะมีประสบการณ์ที่ที่เรารู้สึกแบบ เวลาที่เรารักใครหรือเราหวังดีกับใครเวลาที่เราอยากจะให้สิ่งดีๆกับเขาอะไรเงี้ยบางครั้งเราก็มันมันก็จะมีมุมน้อยใจบ้างว่าเออเอ๊ะทำไมทําไมเราเราเราอยากจะทําสิ่งดีๆให้เขาเราอยากจะดูแลเขาแต่ทําไมมันเหมือนกับว่าเราทําอะไรไปมันก็ผิดเราทําอะไรไปมันก็มันก็เป็นสิ่งที่มันไม่ถูกใจไปหมดอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนว่าเป็นรู้สึกว่าเออถ้าจะผิดก็คงผิดที่ที่เราเองแหละที่เราไปรักเขาอะไรเงี้ยผิดเองที่เราแบบหวังดีอะไรเงี้ยครับผม จะคิดว่าบิวกิินของพวกเราทุกคนจะมีบูมแห่งความน่าน้อยใจขนาดนี้ด้วยเนาะ <laughs> มีบ้างมีบ้างครับมีบ้าง <laughs> มีบ้างมีบ้างแล้วเวลาที่เราได้ทําได้เห็นเนื้อเพลงเพลงนี้ตั้งแต่แรกเป็นไงคะถูกใจโดนเลยปะโดนโดนเลยครับผมผมว่าผมว่าจุดเด่นของของของ,ของการทํางานกับพี่ตอมคือเขาจะเป็นคนที่ค่อนขอ้าง เล่าเรื่องแบบมีคาแรคเตอร์แล้วก็แล้วก็เมโลดี้กับคําเขามันจะมีความแบบชัดถ้อยชัดคำอะมันจะมีความแบบคําพูดทุกคําการร้อยเรียงตัวเมโลดี้และคําของเขาพอมันไปด้วยกันอะพอมันอยู่ด้วยกันอะมันจะทําให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าคําทุกคําเนี้ยมันมันพูดออกมาจากความรู้สึกจริงๆอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าแบบเออผมผมชอบค่อนข้างชอบมากเดโมตอนที่ฟังครั้งแรกครับอ๋อค่ะและในส่วนของการร้องนะคะ บิลกินเองมีเพลงออกมาเยอะมากหลายหลยเพลงที่กรีนเวฟเองก็เล่นเพลงของกินเต็มไปหมดเลยเพลงนี้มาเทียบความยากง่ายกับเพลงอื่นๆมันเป็นเพลงที่ง่ายกว่าเพลงอื่นหรือรู้สึกว่ามันยากยากจังเลยเพลงนี้ค่อนข้างยากากครับค่อนข้างยากเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าผมว่าเพลงตัวโดนน่มันมีการเรียกว่าเดินของเมโลดี้ที่ที่ที่ค่อนข้างแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็จริงๆแล้วเพลงนี้ด้วยด้วยเรนจ์ของมันเนี่ยจริงๆแล้วผม ดรอปคีย <Drop> <Okay. S 2> ์ลงมาอีกนิดนึง <Okay. S 2> ก็กยังร้องได้อาจจะสบายกว่าอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าพอพอพอ,พอลองทําแล้วเรารู้สึกว่ามันมันความรู้สึกของเพลงมันเปลี่ยนอะไรเงี้ยมัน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 ไม่ได้ความรู้สึกที่ที่ตั้งใจไว้อะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าโอเคงั้นเราก็สู้ไป,ไปกับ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 ดีเรคชั่นนี้อืมค่ะตอนนี้ออกมาเป็นเพลงตัวโดนแล้วซึ่งจริงๆแล้วหลายๆวันที่ผ่านมาพี่อ้อยเริ่มเห็นรายชื่อเพลงนีนที่ขอมาที่ Green wave แล้วนะคะคแต่มีความรู้สึกและมีความตั้งใจว่า ไม่เอาเดี๋ยวให้กินเป็นคนแนะนําเพลงนี้ด้วยตัวเองเพราะจริงๆแล้วกินเองก็เป็นคนที่ฟังกรีเวฟอยู่บ,บ่อยๆจะรู้ว่าค,คนฟังกรีเวฟเราจะเป็นคนที่ชอบฟังเพลงทั้งเมโลดี้ด้วยทั้งคนร้องด้วยและจะต้องเอาตัวเองกับเนื้อเพลงมันจะต้องแบบโอ้โหนี่มันชีวิตฉันนี่มันชีวิตฉันถ้ากินจะแนะนําคนฟัง e รีเวฟให้ฟังเพลงนี้ให้เป็นคนพูดเข้าเองเลยทําไมเราถึงต้องฟังตัวโดนคะครับก็เพลงตัวโดนนะครับก็เป็นเพลงที่ที่ ตั้งใจเล่าของความรู้สึกตั้งใจเล่าความรู้สึกของของคนคนหนึ่งที่ท,ที่อาจจะมีความรู้สึกที่ที่น้อยใจหรือว่าน้อยเนื้อต่ําใจกับกับความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์รูปแบบไหนนะครับไม่รู้บางที <S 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 2> <S 2> ผมรู้สึกว่าสําหรับเพลงตัวโดนเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพลงที่ที่เอาไว้ใช้สําหรับคู่รักตลอดนะครับผมรู้สึกว่าบางทีเวลากับพ่อแม่กับเพื่อนหรือกับคนที่เราลักในทุกๆทุกๆทุกๆรูปแบบของความสัมพันธ์ผมว่ามันก็จะมีความน้อยใจ มีอะไรพวกนี้เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆเวลาที่เรารู้สึกว่าเราหวังดีกับใครหรือว่ารู้สึกว่าอ่าอยากจะมอบสิ่งดีๆให้เขาแต่สุดท้ายแล้วเขาอาจจะมองข้ามความรู้สึกดีๆหรือสิ่งดีๆที่เราเห็นไปใครที่มีความรู้สึกแบบนี้ก็ลองฟังเพลงนี้กันดูนะครับตัวโดนครับนี่เห็นปะก็เป็นดีเจได้นะเนี่ยพี่ไม่ว่าจริงๆในเรื่องการทํางานก็มีตําแหน่งที่เป็นตัวโดนเหมือนกันเนาะมีช่นแบบครับมีครับทำงานแต่โดนเสมอ เพลงนี้ไม่ได้<ช>จำกัดเ<ช>่พ<ช>าะคนที่เป็นเรื่องของความรักอย่างเดียวอะใครก็ตามที่ดูไลฟ์กันอยู่ตอนนี้นะคะกดหัวใจรัวๆให้กับเพลงนี้ด้วยนะคะสำหรับตัวโดนและเดี๋ยวหน้าที่ในการเปิดเพลงจะเป็นของพวกเรากินเวฟถามกิ้งก่อนแล้วกันอย่างช่วงเดือ,อนอแห่งความรักเดือนแห่งวาเลนไทน์แบบนี้เนี่ยเทียนปิดเองเขาแบบเขาฮูฮากับวันนี้ขนาดไหนอะคะน้องจริงๆแล้วก็ <ๆ S 1> วก็ <ๆ S 1> ยังยังไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นช่วงนี้ก็อาจจะยัง,ยงไม่ค่อยเห็นอะไรบ้าง<ม>อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเท่าที่ ค,คุยกับเพื่อนๆเอยไงเขาก็จะมีแจกดอกไม้มีอะไรกันอะไรเงี้ยครับทั่วๆไปช่วงช่วงวันเลนทายติสติกเกอร์อะไรเงี้ยครับใช่ยังไม่แน่นะเพลงวันเลนทายเพลงประจําปีนี้ของบางคนอาจจะเป็นตัวโดนก็ได้นะและแน่นอนมันไม่ใช่แค่เรื่องของเพลงอย่างเดียวมิวสิกวิดีโอที่มันดูเท่มากๆเห็นบอกว่าชวนพี่ยงมาทาด้วยใช่ครับใช่ครับค่ะก็จริงๆเคยเคยคุยกับพี่ยงไว้ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนที่จะมาเรียนนะครับรบอกว่าพี่ยงถ้าผมแบบ มามาเรียนเนี่ยพี่ต้องมาเยี่ยมผมบ้างนะพี่ต้องมาเยี่ยมผมนะ <laughs> พี่ยองเขาก็บอกว่าเขาเขาอยากมาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเขาไปเที่ยวมาแบบรอบโลกแล้วแต่เขาบอกเขายังไม่เคยมาอังกฤษเลยอ่ะเขาเลยอวาอ่ะทั้ทงทั้งทัานแรผมมาเขาก็เลยมาเขาจะมาหาอะไรเงี้ยจะมาเยี่ยมผมก็เลยบอกว่าผมก็เลยได้โอกาสยับขอให้เขาทำเอ็มวีด้วยตัวหนึ่ง <c oughs> อันนี้คือ <c oughs> ตอนแรกที่ชวนมาเยี่ยมหลังๆนี่คือเอางานใส่มือไปด้วยใช่ ใช่ใช่ค <gesch uce> รับขอร้องขอร้องใช่เขาขอร้องคะอ่าฮะแล้วแต่เขาตีความเพื่อที่ดูเอ็มวีละและจริงๆคําว่าตัวโดนเนี่ยพอดูในเอ็มวีปั๊บจะยิ่งทาให้คําว่าตัวโดนมันชัดเจนมากขึ้นคือถ้าใครที่ดูเอ็มวีจะรู้ว่าบิวกินสะบักสะบอมมากนะคะในเอ็มวีนี้ครับจริงๆแล้วตอนที่ส่งเพลงให้พี่ยงฟังอะไรเงี้ยพี่ยงเขาก็ชอบมากแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออเขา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 ก็พยายามกลับไปคิดนะนะว่าว่าว่าเหมือนหรว่า เขาจะตีความเอ็มวีของเพลงตัวโดนนี้ออกมายังไงอะไรเงี้ยเหมือนพอตอนที่เขากลับมาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าด้วยการที่ผมอยู่อังกฤษตอนนี้ด้วยด้วยด้วยคอนเซปต์ของเพลงด้วยอะไรเงี้ยเขาไปนึกถึงวิธีการเล่าการเป็นตัวโดนในรูปแบบหนึ่งคือในการรูปแบบแบบเป็นเป็นเป็นสายลับอะไรเงี้ยเขาบอกว่าปกติเวลาเราดูหนังสายลับอะอ่าส่วนใหญ่สายลับก็จะมีมี มีตัวนางเอกที่ที่ที่ตัวพระเอกก็จะคอยเหมือนกับว่าคอยโพรเทคคอยปกป้องคอยแบบรับกระสุนแทนเจ็บตัวแทนอะไรทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าปกตินางไปรับพระเอกก็จะแบบสบักสบอมเละเทะอย่างนี้ตลอดอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าหมถึงว่าสิ่งที่มันทาให้ให้ให้ตัวพระเอกเจ็บที่สุดอยู่เสมอมันมักจะเป็นการเจ็บทางความรู้สึกกับการโดนหักหลังจากผู้หญิงที่เขารักในที่สุดเขาบอกว่าเจ็บตัวท่ให้ตาย บางตายก็ไม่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 รู้สึกเสียใจเท่ากับเจ็บใจที่โดนหักหลังอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าอยากจะเล่าเล่าคอนเซปต์ตัวโดนในในในคอนเซปต์นี้เพราะฉะนั้นในเอ็มวีเพลงนี้เนี่ยก็เลยไปถ่ายทำที่อังกฤษโดยส่วนใหญ่เลยใช่ครับใช่เพราะว่ามันได้เซตติ้งของของอะไรบางอย่างที่ที่เราอาจจะคุ้นเคยเวลาเราดูหนังหรืออะไรนี้ด้วยแล้วก็ต้องมาถ่ายที่นี่ด้วยเขาก็เลยเหมือนกับว่าคิดคิดเป็นเป็นเป็นเซตติ้งของ MV เป็นทิศเป็นแบบนี้ครับค่ะเอาพูดถึงนางเอกเอ็มวีซะหน่อย ค่ะนางเอ็มบีบ <im itation> ก็เป็นคน,นถูกหน้าของน้องของุมมากมากเลยนะคะแล้วก็เหมาะกับหนังสายมากเลย<อ>การทํางานด้วยกันเป็นยังไงบ้างก็มินนี่เก่งมากผมผมผมอ่จริงๆไม่เคยทํางานด้วยกันมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ผ่านหน้าผ่านตาก,กันอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นจังหวัดที่พอดีมินนี่เขามามาเรียนที่ังกฤษเหมือนกันครับ <im itation> มาเรียนที่ังกกษก็เลยก็เลยเหมือนว่าเออ ตอนแรกตอนแรกมันก็มีเว่ยอะไรเวในการที่เออเราจะหาแบบนักแสดงที่นี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราจะให้นักแสดงบินมาอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอพอเรารู้ว่ามินนี่อยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออดีเลยเพราะว่าเพราะว่าพอ <S <S พอเป็นเอ็มีพี่ยงอะไรย่างเงี้ยผมว่ามันต้องการการเล่าเรื่องที่ท,ที่ที่ต้องใช้สกิลในการแสดงที่หรือการแบบสื่อสารทั้งทั้ง กับผมกับนักแสดงแล้วก็กับพี่ยงหรือว่าก็ทีมงานในระดับหนึ่งแล้วพอมันเป็นกองที่อ่ากองสเกลเล็กอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องการความความแม่นเลยบางอย่างนี่ครับผมก็ผมว่ามินนี่ก็เป็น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 คนที่ตอบโจทย์มากๆเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่มีประสบการณ์มากอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เป็นคนที่เก่งแล้วก็แล้วก็แล้วก็ยังได้เคมีของของตัวเขาคาแรคเตอร์ของเขาที่มันเข้ากับเรื่องที่ตั้งใจจะเล่าด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วตอนที่เราเล่นไปใส่รับเราต้องเล่นฉากบู ฉาคูโดนเจ็บจริงเปล่ไหมคะเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ถึงขั้นเจ็บจริงแต่ว่าผมว่ามันแบบมันมันมันแบบกิ้งไปกิ้งมากระโดดจับนั่นแบบนี่แบบต่อยเตยลงไปก้องกับพื้นอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่หมายถึงว่าไอ้เรื่องการชกต่อยอะไรเงี้ยมันมันมันก็เป็นเป็นใช้ใช้เทคนิคทางการไหนทำนะแต่หมายถึงว่าหลักๆมันคือการแบบล้มลุกคุกคานล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาจับลัดฟัดเวียงอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ ทุกครั้งเวลาที่ทาเพลงออกมาค่ะตัวกินเองเป็นคนที่ตื่นเต้นไหมเวลาที่เราได้ยินเพลงของเราในการออกอากาศจะเป็นวิทยุหรือจะเป็นในสตรีมมิ่งไหนก็ตามทียังคงตื่นเต้นอยู่ไหมคะวันนี้ท,ทุกครั้งเลยครับทุกครั้งแล้วย่อยมันเนังเป็นความรู้สึก<ะ>ความรู้สึกเดิมเลยท,ที่ที่เวลาเราปล่อยเพลงหรือว่าเรามีงานอะไรก็ตามหรือจะเป็นหนังเป็นอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็มันก็จะมีความตื่นเต้นแบบเหมือนเดิมทุกๆครั้งเลยครับเหมือนเดิมทุกครั้ง เพลงนี้จะตื่นเต้นเป็นพิเศษไหมคะคือบางทีนะเวลาที่เราคุยกับนักรองหลายๆคนมันจะมีเพลงพิเศษบางเพลงที่มันรู้สึกว่าเราลุ้นมากกับเพลงนี้เพราะเพลงนี้เราชอบมากๆและเราอยากให้หลายๆคนชอบด้วยเพลงตัวโดดเป็นหนึ่งในเพลงที่เราชอบด้วยไลมคะเป็นเพลงที่ผมชอบมากแล้วก็ผมมันเป็นเพลงที่ที่รีเลทกับตัวผมในในหลายๆมุมนะพี่อ้อยผมว่าเหมือนว่าอ่าพอเราได้ได้ ได้รู้ถึงแบ็กกราวน์การทำงานตั้งแต่ตอนที่เราทำเพลงหรือว่าตอนที่เราอ่าอัดเสียงหรือว่าจริงๆลอวเพลงนี้อัดเสียงสองรอบด้วยอ่ะอัดเสียงสองรอบด้วย <c oughs> อะไรย่างเงี้ยแล้วก็ <c oughs> อัดเสียงสองรอบจริจริงรอบรอ,อบแรกอัดที่นี่ครับ <c oughs> อัดที่นี่ไปอัดที่อัลบิโรดครับ <c oughs> แล้วก็พอดีมันเป็นมันเป็นวันเดียวกันกับตอนที่อัดเพลงยิ่งดูยิ่งชอบอะไร่าเงี้ยตอนแรกเราก็เราก็เราก็รู้สึกว่าเอ้ยไหวเราแบบ คิดว่าน่าจะไหวอาจสองเพลงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอพอมาอัดจริงตัวโดนจริงแล้วพอพอมาร้องจริงผมว่ามันเป็นเพลงที่ที่ค่อนข้างอย่างที่บอกมีมีความยากในในในแง่มุมหนึ่งในการร้องอะไรเงี้ยมันเลยทําให้สุดท้ายแล้วอาจออกมาได้แต่ว่าออกมาแล้วไม่ได้ไม่ได้ดีซะจนเราเราพอใจหรือว่าทีมพอใจอะไรเงี้ยเลยเหมือนว่าเอาโอเคงั้นเรากลับไปอัดซ่อมอีกทีที่ไทยดีกว่าอะไรเงี้ยครับยิ่งถ่ายวันเด็กเราด้วยชอบเพื่อเพื่ออารมณ์มันต่างกันนะสองเพลงเนาะ ใช่รับต่างมากต่างมากครับต่างมากก็เลยถ้าไปอัดซ้อมอีก,กร็เลยเหมือน,นว่าใช,ใช่ครับใช่อับท,ที่ที่ไทยครับใช่มันจะทําให้ตัวโดนม,มันยิ่งทําให้เราสามารถขยี้ความรู้สึกนี้ได้ชัดเจนขึ้นผมว่าก็ดีนะมันเหมือนกับว่าเราเราได้ไปซ้อมเราได้ไปซ้อมอยู่กับเพลงมากขึ้นเราได้เราได้ลองไปเดินทางกับเพลงตั้งแต่ต้นจนจบหลายรอบเหมือนได้ไปซ้อมอัดทีหนึ่งเลยเงี้ยครับก็พอกลับมาที่ไทยมันก็ก็ค่อนข้างโฟล กว่ารอบแรกมากๆครับค่ะนะคะเมื่อกี้บิวกิ้นพูดบ่อยมากว่าตัวโดนเนี่ยมารีเลยกับบิวกิ้นด้วยวันนี้อยากรู้จังเลยว่าจะเป็นคนที่ฟังเพลงนี้อยู่เข้าไปดูเพลงนี้หรือแม้กระทั่งคนที่กำลังดูไลฟ์ของเราอยู่ถ้าใครที่มีเหตุการณ์ตัวโดนกับตัวเองเห็นบอกว่าตอนนี้บิวกิ้นอยากอ่านจังเลยอยากให้หลายๆคนส่งเรื่องราวตัวโดนของตัวเองเข้ามานะคะต้องยังไงบ้างอ่ะให้กินเล่าค่ะไม่ไง่ังไงนะครับไ่กินจะชวนหลายๆคน คุยถึงเรื่องการเป็นตัวโดนในชีวิตของตัวเองอ๋อได้ได้ครับ,รบก็ก็อย่างที่พี่ห้อยบอกนะครับจริงๆแล้วหมายถึงว่าผมจริงๆผมก็มีแชร์ไปบ้างแล้วว่าว่าหมายถึงว่าประสบการณ์ตัวโดนของผมมันมันมีอะไรบ้างในแง่มุมไหนบ้างในในมุมที่ผมตีความนะแต่ผมว่าความความพิเศษของเพลงเพลงหนึ่ง่ยหลายๆครั้งอ่ะเวลาเวลาคนหลายๆคนฟังเพลงหรือแม้กระทั่ง ผมเองเวลาผมฟังเพลงของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีเวลาเราไปคุยกับเจ้าของเพลงหรือคุยกับคนอื่นที่ฟังอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีมุมที่โดนหรือว่าก็จะมีมีการตีความจากประสบการณ์ของตัวเองหรือความรู้สึกของตัวเองที่ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกกับเพลงนี้ยังไงมีประสบการณ์กับเพลงตัวโดนยังไงก็อย่าลืมมาเล่าให้กันฟังบ้างแล้วก็ติดแฮชแท็กเข้าไปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูเข้าไปอ่านนะครับอ่าเขาจะต้องโพสต์เอาไว้ตรงไหนบ้างคะในทิกต็อกหรอ จริงๆเราได้ทุกช่องทางเลครับใน t w i t t e อร์ huh. ใน TikTok หรือว่าทางไหนก็ได้อะไรเงี้จริงแล้วผมก็ช่วงนี้ผมช่วง่อยเพลงผมก็จะคอยตามดูอยู่หลายๆช่องทางอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแล้วก็แล้วก็ทีมก็จะคอยแบบส่งมาให้ดูเรื่อยๆครับค่ะลองดูว่าตัวโดนอย่างเราไปโดนอะไรมาโดนซ้ําๆขนาดไหนหรือแม้แต่วันนี้ถอยออกมาจากการเป็นตัวโดนหรือย,ยังเล่าได้นะคะเสร็จปั๊บต้องติดแฮชแท็กติดแฮชแท็กอะไรดีคะที่มันจะได้เอาไปกองรวมกัน ติดแฮชแท็กตัวโดนเลยก็ได้ครับอ่าเป็นแฮชแท็กตัวโดนก็ได้นี่นี่แต่ว่าอันนี้มีมีอันนึงก็บอกว่าให้ติดแฮชแท็กตัวโดนเบิร์ดเดย์บัตวิดมีตอนแรกพี่ออันนั้นก็ได้ครับม,มันมันก็ยาวคือไงคะเบิร์ดเดย์บัตวิดมีเกิดแต่กับฉันเนี่ยหรอคะเกิดแต่กับฉันนะแต่อันนี้แต่เบิร์ดเดย์มันก็อาจจะเป็นวันเกิดแต่กับฉันก็ก็เป็นเป็นกิมมิคเป็นกนะิมมิคแะอ่าแต่จริงๆแฮชแท็กตัวโดนก็ได้แล้วเลยเนาะใช่ไหม ใช่ครับหรือว่าเบิร์ตอ่าแต่จริงๆแล้วที่ที่ค่ายเขาก็จะมีมีมีตัวตัวแคมเปญเนี้ยครับที่ที่อยากจะให้ทุกอย่างมากองกันก็จริงๆแล้วเป็นตัวโดนเบิร์ตแบบนี้ก็ได้ครับจะได้จะได้ได <Okay. S 2> มารวมรวมกันอ่างั้นพี่อย้ำให้อีกทีหนึ่งมาเล่าเรื่องราวของตัวเองในการเป็นตัวโดนนะคะอย่าลืมติดแฮชแท็กตัวโดนเบิร์ d เดย์บั i วิดมีอ่าเสร็จปับ๊บใครจะเป็นคนเลือกข้อความและถ้าเกิดว่าข้อความตัวโดนแล้วโดนใจอะไรจะเกิดขึ้นคะก็เดี๋ยวผมจะมา อ่สวมร่างยืมยืมร่างพี่อ้อยไปตอบตัวตัว,ตวสิ่งที่เขา,าพิมมาแล้วกันวนะใชเพราะฉะนั้นบิวกิ้งยืนยันนะคะว่าในทุกข้อความนั้นกินเป็นคนอ่านเองอยู่แล้วนะถ้าคุณเล่าเรื่องตัวโดนของชีวิตของตัวเองไปฟังเพลงก่อนบางคนเพื่อเชื่อว่าไม่ได้ฟังแค่รอบเดียวเพลงนี้มันยิ่งฟังยิ่งรู้สึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเราทุกคนน่าจะเคยเป็นตัวโดนสักครั้งอะแล้วเล่าเรื่องราวของตัวเองนะคะอย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะ ตัวโดนเบิร์ตเดย์บัตวิดมีนะคะอ่ะนิดนึงก่อนที่จะปล่อยบิวกิ้นไปปฏิบัติภารกิจของบิวกิ้นต่อนะคะเดินนี่ไปเดินแห่งความรักแล้วกินเองเป็นคนที่ฟังเพลงเยอ,อะพี่รู้สึกว่ากินเองเป็นคนที่ชอบบอกว่ากินฟังคลีนเวฟทั้งที่พี่ก็งงว่าหรอเพลงบางเพลงอาจจะเป็นเพลงที่แบบเพลงเก่าเนาะแต่น้องก็รู้จักถ้าจะให้เลือกเพลงของวาเลนไทน์ปีนี้เพลงรักของวาเลนไทน์ปีนี้ของบิวกิ้นคือเพลงอะไรอะคะ เพลงรักของวานิลลนไทยปีนี้นะครับอยากขอขอเลือกเพลงอะไรดีกันนะครับของตัวเองก็ได้ของใครก็ได้ของใครก็ได้ได้เหรอเพลงวันิลลาไทยปีนี้ใช่ไหมครับคิดได้หลายคนกำลังเดาอยู่เพลงไทยนะหรือสักกลหรืออะไรก็ได้ครับเอาเพลงไทยก็ได้เอาเพลงไทยก็ได้เพลงไทยโอเคเพลงไทยเพลงไทยได้จ้ะเพลงไทย เพราะทุกปีที่ผ่านไปะจะมีแบบเพลงรักประจำวันไทยปีนี้คือเพลงนี้มไม่ได้มีใครไม่ได้มีใครมอบรางวัลนะคะหมายถึงเราเองนั่นแหละที่เราอยากให้ <Okay. S 1> เพลงนี้จังเลย okay. ได้ครับได้ครับผมขอมอบเพลงอแสนล้านนาทีของพี่เบลสุพล<ม>พี่ชายสุธิรักษ์ของผมผมลวกันฮะ <laughs> หวานจังเลย, oh. เลยนะคะอันนี้ให้กับทุกคนหรือให้ใครเป็นพิเศษเปล่า ให้ทุกคนเลยครับให้ทุกคนขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีกับแบบในในในทุกๆทุกๆแง่มุมของความสัมพันธ์เลยครับพี่เบลน่าจะดูอยู่ด้วยนะเนี่ยนี่แต่พี่เบลใช่ไหมครับนะคะบิกินมีมีกำหนดไหมครับว่าตอนนี้พอเราไปเรียนปั๊บเนี่ยสักประมาณวันไหนนะที่ประเทศไทยจะมีบิวกิ้นเป็นของตัวเองจริงๆผมผมมีมีแันจะกลับไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าถ้าถ้ามันมีอะไรที่สําคัญอย่าเนี้ยแต่ว่ามดี๋ยวว่าพยายามจะพยายามจะไม่บอกก่อนพยายามจะแบบไปบอกใกล้ๆะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแบบไม่ไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นเลยก็ก็ก็เดี๋ยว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 น่าจะมีกลับไปเรื่อยๆครับแล้วก็ถ้าถ้ากลับกลับเลยแบบเรียนจบกระบวนการจริงๆมันคือช่วงช่วงอ่ากันยานะครับกันยาจะจะจบครบหนึ่งปีแต่ว่าอ่าเพราะ แล้วเทอมนี้ผมผมเรียนถึงประมาณประมาณเมษาอะไรเงี้ยพอพอจบเมษาปุ๊บมันก็จะเป็นเทอมสามมันจะเป็นดิสเทชันมันก็จะค่อนข้างสบายตัวมากขึ้นแบบไปไปมามาได้อะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ต้องอยู่ที่นี่เป็นส่วนใหญ่แล้วแต่ก็อาจจะต้องมีกลับมาที่นี่บ้างอะไรเงี้ยครับได้ค่ะในฐานะที่มีเพลงรักให้เราเปิดกันอยู่เยอะแยะหลายๆเพลงนะคะอวยพรวาเลนไทน์ให้กับพวกเราหน่อยดีกว่าค่ะครับก็แฮปปี้วาเลนไทน์ทุกๆุคนนะครับขอให้ วันเทนไทยปีนี้เป็นเป็นเป็นวันเทนไทยที่ดีนะครับใครที่มีคนรักก็ขอให้ให้รักกันนานๆแล้วก็ขอให้ทุกๆอย่างมันเป็นมันเป็นมันเป็นเรื่องที่ดีมีความสุขกันมากๆแล้วก็แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆมาให้กันนะครับใครที่ใครที่ยังไม่ได้มีคนรักก็ขอให้เจอคนรักเร็วหรือว่าใช้เวลาที่ดีกับครอบครัวกับเพื่อนกับคนรอบตัวคนที่เรารักนะครับผมผมว่าวันวาเลนไทน์ก็เป็นวันที่ที่ที่ดีนะส่งเสริมความรัก สำหรับผมมันคือทุกรูปแบบเลยนะครับผมค่ะนะคะแล้วแล้วทุกคนที่ดูอยู่ก็สามารถจะเลือกเพลงรักของตัวเองได้จริงๆแล้วเพลงของกินเนี่ยแทบจะตอบโจทย์ทุกความรักเลยเนาะและไม่แน่นะคะปีนี้ถ้ารู้สึกว่าวาเลนทนยไม่ใช่เป็นวาเลนทน์ที่ดีของเราตัวโดนอาจจะเป็นเพลงหนึ่งที่แหมช่างรู้ใจจังเลยว่าวาเลนทนยปีนี้ฉันเป็นตัวโดนจริงๆด้วยนะคะ <laughs> ต้องบอกว <laughs> ่าวันนี้ วันนี้ขอบคุณกินมากๆเลยนะคะพี่อ้อยไป็ระควนเวลาแล้วแล้วก็เดี๋ยวเพลงนี้สามารถขอได้เรื่อยๆที่กรีนเวฟด้วยดูแลสุขภาพนะน้องนะเดินทางดีๆครับพี่อ้อยขอบคุณมากค่ะสวัสดีครับจัดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะนะคะนักพี่อ้อยยังมีทีหนึ่งแล้วกันนะคะใครก็ตามที่มีเรื่องราวของตัวโดนสงวิธีการของคุณว่าคุณเป็นตัวโดนแบบไหนเจออะไรมาบ้างอย่าลืมติดแฮชแท็กอีกครั้งหนึ่งกับ ตัวโดนเบิร์เดย์บัตวิดมีนะคะแล้วเจอกันนะคะบิวกี้บ๊ายบายขอบคุณครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับโอเคจ้ะ